กล้วยเผา ของกินยามเจ็บไข้ แต่โบราณที่พระพุทธเจ้าหลวง เจ้านายยังเสวย ขอขอบคุณศิลปะวัฒนธรรมลงเผยแผ่เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพครับ กล้วยเผา ของกินยามเจ็บไข้แต่โบราณที่พระพุทธเจ้าหลวงเสวย ข่าวประชวรจากเหตุการณ์รศหนึ่งหนึ่งสองและเจ้านายอีกหลายพระองค์ก็ เสวยยามเจ็บไข้นะครับ ในบรรดาของกินที่เป็นของหวานที่คนไทยสมัยโบราณนิยมกันว่า คน ดีกินได้คนไข้กินดีเห็นจะไม่มีสิ่งใดได้เกินกล้วยเผานะครับ คำว่าเผาเนี่ยพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าให้คำอธิบายไว้ว่า ทำให้ร้อนให้สุก หรือให้ไหม้ด้วยไฟนะครับเช่น เผาเหล็ก เผากล้วย เผาป่าเป็นต้นนะครับ ก็เป็นอันรู้กันว่ากล้วยเผาคือกล้วยที่ทำให้สุกจนไหม้ด้วยไฟ ที่ไหม้นั้นก็คือเปลือกนอก ไม่ปล่อยให้ไหม้เกรียมจนถึงเนื้อในไปได้นะครับ หาไม่แล้วก็จะกลายเป็นส่วนผสมของยานินไป คุณสมบัติสำหรับกล้วยที่จะนำมาทำกล้วยเผาก็คือต้องเป็นกล้วยสุกจนเกือบจะงอมแต่ไม่ถึงกับผิวดำช้ำชอกนะครับอย่างที่แม่ค้าเขาเอามาทำกล้วยอาบวชชีขายนะครับ แต่ถ้าสุกน้อยอย่างที่เรียกว่าเปลือกเป็นสีกระดังงานั้นก็ต้องทำก็ต้องใช้ทำกล้วยปิ้งกล้วยทับหรือกล้วยแขก ซึ่งนอกประเด็นไปนะครับ กล้วยเผานี้ดูจะเป็นอาหารสำหรับ คนเจ็บโดยแท้นะครับและคงจะไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยหักมุกนะครับ ในพระนิพนธ์เรื่องประวัติอาจารย์ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเล่าถึง เมื่อ เสด็จออกทรงผนวชที่วัดนิเวศธรรมประวัตินะครับบางปะอินเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบ เกี่ยวกับเรื่องขบฉันใน สมัยนั้นว่า จะเลยเล่าต่อไปถึงความลำบากที่ขึ้นไปจำพรรษาอยู่บางปะอินในสมัยนั้น ข้อใหญ่อยู่ที่อดอยาก จะว่าอด ก็ไม่ได้ เพราะข้าวปลาอาหารก็ไม่อัตคัด แต่ข้าวปลาอาหารที่ชาวบางปะอินเขาบริโภคกันผิดกับอาหารที่เราชอบบริโภคในกรุงเทพ จึงควรเรียกว่าอดอยาก คืออดเฉพาะของที่อยากกิน เป็นต้นว่าชาวเมืองกรุงเทพชอบกินข้าวนาสวน แต่ชาวบางปะอินชอบกินข้าวนาเมือง ซึ่งรสชาติต่างกันเป็นอีกอย่างนะครับ กับข้าวของชาวบางอินก็มีแต่ผักกับปลาเอามาผสมกัน มักปรุงรสด้วยปลาร้ากับพริกและเกลือ รสชาติแปลกไปอีกอย่างหนึ่ง หลายๆวันจึงมีเรือเจ๊กมาขายหมู หรือเรือชาวกรุงเทพบรรทุกของสวนเช่นมะพร้าวและกล้วยอ้อยขึ้นไปขายที่บางปะอินแต่ครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าเคยอยากกินกล้วยน้ำว้าเผาครั้งหนึ่งในเวลาไม่สบาย มารดาให้เที่ยวหาซื้อตลอดถิ่นก็หาไม่ได้ เมื่อสมเด็จพระปิยมหาราชทรงพระประชวรหนักจน จากเหตุการณ์ใน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ซึ่งคนไทยเรียกติดปากว่าเหตุการณ์รศหนึ่งหนึ่งสองนั้น พระอาการประชวร ได้ว่าเป็นทั้งพระวรกายและพระราชหฤทัยถึงกับทรงพระราชนิพนธ์ โคลงลาพระราชวงศ์ฝ่ายในและ ฉันลาพระราชวงศ์ฝ่ายหน้าและในคูงพระราชนิพนธ์เจ็ดบทนั้น มีอยู่บทหนึ่ง ทรงมีพระราชปรารภถึงเครื่องหวานซึ่งต้องเสวยจำเจอยู่ทุกวันแต่ก็ต้องฝืนพระทัยเสวยจนสิ้นองค์โคลงนั้นมีดังนี้ กล้วยเผาเหลืองเกลี่ยกล้ำกลืนพระลักนา แรกก็ออกอร่อยจะใครกล้ำ นานวันยิ่งกลืกละกลืนยาก ทนจ่อซ่อม จิ้มจ้ำแดกสิ้นสุดใบ กล้วยเผาที่เสวยนั้นคงจะต้องเป็นกล้วยหักมุกแน่นอน เพราะทรงบรรยายไว้ว่าสีของกล้วยนั้นเหลืองแก่กว่าสีกายพระลักษณ์ ซึ่งในรามเกียรติ์บรรยายไว้ว่าเป็นสีเหลืองทอง พระราชวงศ์ฝ่ายในพระองค์หนึ่งซึ่งทรง เชี่ยวชาญการประกอบอาหาร ทั้งอย่างไทยและต่างชาติ เป็นที่เลื่องลือทั้งในเมืองไทยและเมืองนอก ขนาดเมื่อสมเด็จพระปิยมหาราช ทรงพระประชวรเสวยสิ่งใดไม่ได้ ยังทรงมีพระราชดำรัสแก่พระราชวงศ์องค์นั้นว่า ข้ารอดตายเพราะได้กินน้ำพริกของเจ้า พระราชวงศ์องค์นั้นคือหม่อมเจ้าจงจิตถนอมดิศกุล พระธิดาองค์ใหญ่ในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ในปลายพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด หม่อมเจ้าจงจิตถนอมดิศกุลหรือท่านหญิงใหญ่ ทรงประชวร ด้วยโรคปอดและลำไส้จนต้องเสด็จเข้ารับการรักษาพระองค์ที่โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ แพทย์ที่โรงพยาบาลซึ่งเป็นฝรั่งต่างชาติ กลับทูลแนะนำให้เสวยกล้วยหักมุกเผา ก็กลับฟื้นจากอาการประชวร และโปรดเสวยเรื่อยมาเป็นเวลานาน บางครั้งกล้วยหักมุกแม้ไม่เผาก็เสวยได้ การโปรดเสวยกล้วยหักมุกนี้ได้เลยไปถึงพระบิดาที่เสด็จประทับที่ปีนังด้วย และในพระนิพนธ์สารสมเด็จอันเป็นลายพระหัตถ์โต้ตอบกันระหว่างสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์กับสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์ เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพมีอยู่ หลายองค์ ฉบับที่เล่าถึงเรื่องเกี่ยวกับกล้วยหักมุกเผาเช่นลงวันที่ สิบ ตุลาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด กรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเขียนตอนหนึ่งว่า แต่เดี๋ยวนี้หม่อมฉันกำลังชอบกล้วยหักมุก ซึ่งเมื่อก่อนจะกินก็เพราะถูกบังคับให้กิน เมื่อเวลาเจ็บไข้เมื่อยังเด็กเลยเห็นเป็นแต่อาหารสำหรับคนไข้ ไม่ชอบกินมาช้านาน เหตุที่มาชอบกลับเพราะหญิงจงรอดตายได้ด้วยหมอเขาให้กินแต่กล้วยหักมุก กับเนื้อปลาช่อนแทนอาหารอื่น ก็ขอบคุณของสิ่งนั้นและกลับชอบขึ้น ครั้งเมื่อเร็วๆนี้มีใครฝากกล้วยหักมุกออกมาให้ลูกจากกรุงเทพ เห็นเขาเผาใส่มาในของหวานหม่อมฉันนึกถึงของหวานแบบฝรั่งอย่างหนึ่งซึ่งหญิงจงเคยทำให้กินเป็นกล้วยนึ่งจิ้ม ครีมข้น จึงให้ไปซื้อครีมข้นมา แล้วลองเอากล้วยหักมุกเผาจิ้มกินอร่อยพิลึก หม่อมฉันกินกล้วยหักมุกหมดใบมาหลายครั้งแล้ว กรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ได้ทรงมีพายพระหัตถ์เมื่อ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นอกจากทรงวิสัชนาเรื่องต่างๆที่กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงมีบุตรชายแล้วทรงเล่า เรื่องหม่อมเจ้าจงจิตถนอมกับกล้วยหักมุกด้วยว่า เมื่อวานนี้หญิงจงมาลาว่าจะออกมาเฝ้าฝ่าพระบาทถวายตัวให้ทอดพระเนตรเห็นว่าหายเจ็บอ้วนท้วนขึ้นแล้ว ดุเก้ากระหม่อม ถามว่าจะมามีกำหนดกี่วันเธอแสดงความประสงค์ เป็นว่าจะมาอยู่สนองพระเดชพระคุณแม้ว่าอยู่ได้ หากเห็นว่าอยู่ไม่ได้เพราะเจ็บอีกก็จะกลับเป็นทางที่เกล้ากระหม่อมไม่เห็นด้วยเลย จึงเทศนาแก่เธอว่า ถ้าไม่มีใครสนองพระเดชพระคุณเธอคิดเช่นนั้นก็ควรแล้ว แต่เมื่อมีคนอื่นสนองพระเดชพระคุณแทนเธอได้อยู่แล้ว ก็ไม่ควรคิดเช่นนั้น เพราะว่าที่เธอเจ็บมาแล้วไม่ใช่น้อย มีคนเป็นมากเห็นว่าไม่ฟื้น ที่ฟื้นขึ้นได้นั้นเป็นบุญหนักหนา แล้วจะกลับไปลองอีกว่า จะทนได้หรือไม่ ในที่ซึ่งอากาศผิดกันมาก ไกลจากหมอที่ประจำคอยดูแลรักษา ทั้งกล้วยหักมุกก็ไม่มีกิน ถ้ากลับเจ็บลงอีกเป็นครั้งที่สอง จะเอาเป็นแน่ได้หรือว่าจะรักษาให้กลับฟื้นได้อีก ลายพระหัตถ์ของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ลงวันที่ห้าธันวาคมพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดได้กล่าวถึงกล้วยหักมุก ที่เป็นเครื่องเสวยสำคัญของท่านหญิงใหญ่ว่าในเรื่องกล้วยหักมุกที่เธอต้องกินเป็นอาหาร หม่อมฉันเข้าใจว่าเธอคงวางการที่ จะให้ส่งมาทุกคราวมีแม้จะบกพร่องที่นี่ก็มีกล้วยแขกอย่างหนึ่งเหมือนกับกล้วยหักมุก เป็นแต่ลูกเล็กกว่าและรสหวานสู้กล้วยหักมุกไทยไม่ได้ กล้วยเผาของกินพื้นบ้านแต่โบราณที่ดีนักหนายามเจ็บไข้ และเป็นที่นิยมของคนทั่วไป จนถึง เจ้านาย